นี่คือเรื่องราวสุดซวยของผู้ชายคนหนึ่งที่ดันบังเอิญเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว ไปนอนห้องรวมกับสิ่งที่น่ากลัวกว่าผี นี่คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งอะทุกคนที่เขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุจนทำให้ขาสองข้างของเขาเนี่ยบาดเจ็บหนักมากต้องนอนโรงพยาบาล ตอนนั้นก็ขอนอนเตียงพิเศษแล้วแต่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันก็เต็มทำให้เขาเนี่ยต้องไปนอนในห้องผู้ป่วยรวม เรื่องของเรื่องเลยก็คือห้องผู้ป่วยรวมนี้เนี่ยมันมีเตียงเดียวที่แบบว่ามีการใช้งานอยู่ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แก่มาก ผู้ชายคนนี้เนี่ยเข้าไปพักในห้องผู้ป่วยรวมเนี่ยตอนแรกก็คือยังชิลๆอยู่ และในขณะที่เขากำลังนอนชิลๆอยู่ในห้องผู้ป่วยรวมเนี่ยอยู่ๆเสียงเครื่องมือการแพทย์มันก็ดังขึ้นมาเว้ยพยาบาลก็รีบวิ่งกันเข้ามาในห้อง หลังจากนั้นก็พยายามใช้เข็มฉีดยาเนี่ยฉีดเข้าไปในตัวคุณตา ปรากฏว่าเข็มฉีดยาหักผู้ชายคนนั้นก็อึ้งเลยว่าไอ้มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยและหลังจากนั้นไม่นานทุกคนมันก็มีเรื่องพีคเกิดขึ้น เมื่อคุณตาคนนั้นเนี่ยอยู่ๆก็อาการโคม่าแล้วคุณตาก็มีชีวิตอยู่ได้เพราะว่าเครื่องช่วยหายใจนึกออกไหมตอนนั้นเนี่ยก็มีคนมาเยี่ยมคุณตาเยอะมากเป็น feel อารมณ์ลูกศิษย์ลูกหาอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีการวางขันห้า